สวัสดีครับ พบกับรายการ Tonehub วันนี้จะมาเป็นตอนพิเศษนะฮะไม่ได้มารีวิวกีตาร์หรือมานั่ง test อุปกรณ์ ถ้าใครสังเกตทางเพจ Tonehub เนี่ยเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่แล้วเราได้ประกาศว่าเขาเรียกว่าอะไรอะอยากทำการซื้อขายกีตาร์อยากเป็นร้านกีตาร์ร่วมกับการทำคอนเทนต์ของเราไปเรื่อยๆนะครับก็คือจริงๆตัวผมก็ไม่ได้หยุดทำคอนเทนต์ section หนึ่งเป็น Tonehub Studio เราก็ยังทำรีวิวทำคอนเทนต์ของเรากันอยู่ไปเรื่อยสิ่งหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็คือ Tonehub Store นะครับก็คือผมจะทำ ร้านเครื่องดนตรีประกอบกับ Tonehub Studio ควบคู่กันไปด้วย คือคลิปเนี้ยสิ่งแรกที่อยากพูดก็คืออยากพูดเหตุผลที่ เราอยากเปิดร้านกันก่อน ถ้าใครติดตาม Tonehub ปีเนี้ยครับปี 2024 มาเนี่ย จะสังเกตได้ว่าช่องเราเนี่ยเริ่มมีการตัดต่อที่มันละเอียดมากขึ้นนะครับเริ่มทำเริ่มมี insert เริ่มทำอะไร แต่ทีเนี้ยพอทำแบบเนี้ยครับทำเรื่อยๆเนี่ยมันรู้ได้ว่ามันมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม จากสมัยก่อนที่ผมจะใส่ตั้งกล้องตัวเดียวแล้วก็คุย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 รีวิวรีวิวเล่นๆแล้วก็จบ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เราเริ่มใช้กล้องกันหลายตัวมากขึ้น ก็คือพอถึงจุดนี้เราก็รู้ได้ว่าถ้าเราจะทำ Tonehub ให้มันดียิ่งขึ้นเนี่ยมันต้องใช้ทุนมากกว่านี้ขึ้นไปเรื่อยๆ คือ Tonehub ตอนนี้เนี่ยครับเรา เอาทุนมาเสริมก็จริง แต่ไซส์ของทีมงานเนี่ยมันเท่าเดิมตลอดนะฮะเท่าเดิมมาตั้งแต่วันแรก น้อยลงกว่าเดิมเพราะไอวีไม่อยู่แล้ว <laughs> ใช่ไหมน้อยลงกว่าเดิมเพราะพี่วีไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะหลักๆเนี่ยมันก็จะ main กันอยู่ 2 คนก็คือมีผมเนี่ยแหละที่คิดคอนเทนต์อยู่หน้ากล้องหาข้อมูลอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีเบื้องหลังอีกคนนึงนะครับที่ทำการตัดต่อเนี่ยที่อยู่หลังกล้องเนี่ยแหละเป็นคนถ่ายจบงานนะครับ production จบงาน ต้องบอกว่าเราเจียดเงินส่วนตัวมาลงทุนกันเพิ่ม ใส่เวลาใส่ความพยายามมากขึ้น ผมก็เลยคิดแบบใน long term ว่าสมมุติถ้าเราจะทำต่อแบบเนี้ยเราก็ดียิ่งขึ้นไปกว่านี้อีก 10 ปีข้างหน้า ถ้าเราไม่มีเงินมา support จุดเนี้ยมันไปต่อไม่ได้ ผมจะคิดเลยว่าแบบสมมุติอีก 5 ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยอะสมมุติผมมีครอบครัวนะติงต่างมีลูกมีอะไรมีครอบครัว ถ้ามันไม่มีเงินมา support เรื่องทุนของการทำช่องเนี่ยผมว่าผมเลิก ถ้าปีหน้าเราวางแผนว่าเราอยากทำให้มันดีกว่าเดิม เราอยากเพิ่มกล้อง เราอยากเพิ่มไฟ เราอาจจะอยากเพิ่มคนที่มาช่วยตัดต่อคนที่มาทำคอนเทนต์ในอีก 3-4 ปีข้างหน้าอะไรประมาณนี้ผมก็มองว่ามันต้องมีทุนจำนวนหนึ่ง จุดแรกเลยที่คิด อันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่คิดเลยว่าคิดว่าน่าจะต้องทำร้านขึ้นมาเพื่อ support ช่อง ก็เลยทำคิดว่าอยากทำร้านขึ้นมาจริงๆคิดมาสักพักแล้วคิดมาหลายเดือนแล้วส่วนคนที่ปรึกษาเรื่องการทำร้านก็ไม่พ้น Yess Guitar <laughs> นะครับผู้ใหญ่ดีๆจาก Yess Guitar นะครับก็ปรึกษาเขาอะไรมานี้จนเมื่อช่วงประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยมัน ประจวบเหมาะเจาะด้วยประการใดประการหนึ่งนะครับก็มีสายหนึ่งโทรเข้ามาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นพี่จีน นะครับพี่จีนที่เคยทำร้าน Yess Guitar โทรเข้ามาบอกว่า เขาอยากกลับมาทำร้านกีตาร์เราก็เลยคุยกันสักพักเลยสักพักใหญ่ๆว่าแบบลองทำดูไหมลองพูดกันดูพร้อมกับอีกสายหนึ่งที่โทรเข้ามาเหมือนกัน คนเนี้ยคือพี่ปิงปองพี่ปิงปองเนี่ย เป็น Ibanez Collector ของประเทศเราเนี่ยแหละครับแล้วก็เป็นแอดมินกลุ่ม All About Ibanez Thailand ด้วยใครยังไม่ได้จอยกลุ่มเขาก็ลองจอยกลุ่มเขาดูมีข้อมูล Ibanez Vintage มีข้อมูลของ Ibanez รุ่นเก่าๆนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับแชร์กันอยู่ในกลุ่มลองเข้าไปจอยเข้าไปนั่งอ่านเข้าไปอะไรกันดูพี่ปิงปองเนี่ยก็เขาอยากทำร้าน <laughs> เหมือนกันนะครับอยากลองทำร้านกีตาร์ดูเหมือนกันซึ่งมันเหมือนแบบมันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับ3คนที่รู้จักกันอยู่แล้วอย่างพี่ปิงปองกับผมเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่าถ้าใครเคยดูคลิป Ibanez หลายๆคลิปที่เราเอามาถ่ายรีวิวเนี่ยนั่นคือกีตาร์ของพี่ปิงปองเช่นตัวเด็ดๆเลยก็อะไรนะไอ้ DNA 2 ตัว DNA 2 ตัวคือ แน่นอนอะอยู่ดีผมโผล่มาจากไหนพร้อมกับไอ้ DNA 2 ตัวไม่ได้ใช่ไหมมันต้องมาจากใครสักคนหนึ่งน่าลองไปหาคลิปเก่าๆดูได้ครับของ Tonehub Ibanez พวกนี้ก็จะมาจากพี่ปิงปองนะคือเรารู้จักกันอยู่แล้วเรา3คนรู้จักกันอยู่แล้วพี่จีนกับผมเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่วันแรกที่ Tonehub เกิดผมไปร้าน Yes คนก็คนแรกที่เจอก็คือพี่จีนก็ประมาณนี้ครับว่าแบบทำไมมันมีจุดนี้ขึ้นมานะครับส่วนตัวเนี่ยธีมของร้านเนี่ยผมมาอยากให้มันเหมือนกับว่าอย่าง Tonehub เราเนี่ยเราลองกีตาร์มาหลายตัวหลายรุ่นคือจริงๆเราก็เป็นคนป้ายยาคนหนึ่งในสื่อออนไลน์ใช่ไหมใน YouTube ในช่องของเราว่าแบบเอ้ย Strandberg ตัวนี้แม่งดีว่ะเอ็งมาลองดูดิซื้อดิอะไรประมาณนี้ทีนี้ผมก็เลยลองคิดว่าผมไม่อยากเอาธีมแบบเนี้ยไปใช้กับในร้านตัวเองก็คือแบบกูรีวิวมาแล้วอ่ะแม่งดีเอามาวางหน้าร้านมาขายต่อแม่งเลยเอ็งมาลองดิอะไรประมาณนี้ ผมอยู่ที่รังสิตใช่ไหมทำกิจการของตัวเองอยู่ก็คิดว่าอยากเป็นร้านที่อยู่ในโซนนั้นเพราะว่าเหมือนกับว่าชีวิตเราครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ยังรับผิดชอบกิจการครอบครัวก็มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเนี่ยไม่งั้นก็ไม่มีอะไรแดกถูกไหม ครึ่งหนึ่งก็เป็นกิจการครอบครัวอีกครึ่งหนึ่งก็เป็น จุดนี้ก็เลยอยากหาร้านที่อยู่ใกล้ๆกันบริเวณเดียวกันเราจะได้มีที่มาลองกีตาร์มานั่งพูดคุยมานั่งสุงสิงกันไม่ work ก็ทำเป็นโต๊ะสนุกแล้วกันสุงสิงได้เหมือนกัน จริงๆปีนี้เราก็เริ่มทำหลายอย่างนะที่เป็นเงินที่หาเงินทุนเข้ามาอย่างเช่นทำ pick ขายนะติ๊ก pick ใครยังไม่มีก็จัดการได้นะครับเดี๋ยวมีรุ่นใหม่ออกมาด้วยเงินพวกจากติ๊ก pick อะไรพวกนี้ก็จะมาก็จริงๆก็เอามาสนับสนุนช่องหมดแหละปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีหน้าร้านใช่ไหมครับแต่จริงๆมีของขายแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้มี Quad Cortex อยู่มี กีตาร์พวก Ibanez ปีเก่าๆพวก Ibanez JDM พวกนี้อยู่แต่เดี๋ยวเราจะค่อยๆค่อยปล่อยออกมาเรื่อยๆเป็นกีตาร์ที่เป็นของสะสมของพวกเราเองแบบหาที่ปล่อยไง <laughs> จริงๆตอนนี้ทำนี้ด้วยนะรับนำเข้า สินค้านะครับอุปกรณ์เครื่องดนตรีนะครับ ก็มาพูดคุยกันได้นะครับว่าแบบอยากได้ตัวไหนอยากอะไรอยากให้เราหาให้หรือว่าอยากหาเองแล้วเอามาให้เราช่วยหาวิธีนำเข้าอะไรประมาณนี้ก็ได้หมดนะครับมาคุยกันได้นะครับตอนที่โพสต์ไปเนี่ยครับ เราโพสต์โดยใช้เพจ Tonehub Studio ตอนนี้เนี่ยทำเพจใหม่แล้วนะครับเป็นเพจ Tonehub Store นะครับเราจะโยกคอนเทนต์โพสต์ที่ขายของทุกอย่างเนี่ยไปไว้ในเพจ Tonehub Store แทนแล้ว Tonehub Studio เนี่ยก็จะเป็นเพจที่เราอัปเดตเกี่ยวกับสินค้าอุปกรณ์ที่เรารีวิวนะครับแต่จริงๆทักมาเพจไหนก็ได้เผื่อคนงงนะอะไรกันแน่ว่า Studio Store เดี๋ยวถ้าคุณทักผิดเพจเดี๋ยวเขาจะดันคุณไปเพจหนึ่ง <laughs> นะครับส่วนวันนี้ก็เนี่ยครับน่าจะเป็น vlog การ ทำร้านกีตาร์ครั้งแรกของผม ก่อนนี้ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปแรกที่เรามาแนะนำร้านซึ่งเป็นร้านของเราเองเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันต่อในคลิปหน้าแล้วกันครับวันนี้ก็ฝากร้านของตัวผมเองไว้นะครับขอบคุณผู้ติดตามทุกคนที่ติดตามกันมา 3-4 ปีในอนาคตเนี่ยหวังว่าผมจะไปได้ของดีๆจากแบรนด์ต่างๆมาป้ายยากันต่อนะครับเราคิดว่าประเทศไทยมันต้องมีแบรนด์ เยอะๆเยอะๆกว่านี้ <laughs> จริงๆเรื่องทำแบรนด์เรื่องนำเข้าเนี่ยก็คิดไว้อยู่ในหัวเหมือนกันคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ